สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ผู้รู้ทั้งหลายนะ หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทุกคนทุกวันนี้ก็ <coughs> สอนกันต่างๆนานานะฮะ ก็ตามเหตุตามปัจจัยตามความรู้ของแต่ละคนนะฮะ ที่จำมาที่เรียนรู้มานะฮะ ทุกคน ก็อ้างว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรา อ่า อายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่เราแล้วอะไรล่ะที่เป็นเรา ใช่ไหมฮะ ทุกคนเข้าใจหมดแหละเออ นี่คิดก็จบแล้วนู่นนี่นั่นสอนกันไป ทำสมาธิเพื่อหนีจากขันธ์ห้า แต่บางคนก็บอกว่าขันธ์ห้านี่คือเราอะ ย้อนแย้งกันไปกันมา อืมขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เอ้าว่าอีก เออ บางทีก็บอกขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาไม่ใช่ของเรา <coughs> ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกตามความรู้ของพวกเธอทั้งหลายนั่นแหละที่หลงกันอยู่นะ นะฮะ ผมบอกว่าทุกคนนะเข้าใจแสดงได้หมดเลยโอ้บางคนเนี่ยก๊อปปี้ผมแม่งหมดเลยไอ้ว่างๆไอ้จิตว่างอะไรนะ ไอ้บ้านจิตว่างอ่ะ หยิบขวดหยิบน้ำหยิบมือ ขันธ์ห้าเนี่ยใช่เราที่ไหน แต่ตัวมึงอ่ะฮะ มันมีสิ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ ที่เหนี่ยวรั้นมึงไว้อยู่ นะฮะมันมีสิ่งหนึ่ง เออเขาเรียกว่ามโนวิญญาณจิตมโนวิญญาณนั่นแหละ อัตตาเลยนะฮะ ขันธ์ห้าไม่ใช่เราก็ไม่มีอะไรว่างจิตว่างนั่นแหละในจิตว่างนั่นแหละมันมีอัตตาอยู่ผมจะบอก ตรงนี้ต่างหาก ที่พระเจ้าว่าเชื้อแห่งการเกิด นะฮะ ที่สอนกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนี้ทำสมาธิได้แค่ความสงบติดในความสงบ ติดในความ อรูปฌานรูปฌานไม่สุขไม่ทุกข์อะไรของคุณ โถ่เอ้ย แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เหนี่ยวรั้นคุณไว้อะ ผมจะบอก อืมความรู้สึกที่เป็นคุณเนี่ย ตรงนี้ต่างหาก เพราะในน่ะวิญญาณ วิญญาณก็คืออะไรความรู้สึกแล้วมันไม่เที่ยง แต่มันมีสิ่งหนึ่งก็คือมโนวิญญาณเนี่ยจิตมโนวิญญาณ ที่มันสืบต่อเป็นสัตตนังสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาอยู่ตลอด นี่ไง สิ่งที่อาจารย์วิทย์เห็นแจ้งตรัสรู้เรื่องพวกนี้ เพราะอาจารย์วิทย์ไม่มีตรงนี้แล้วตอนที่พลิกใหม่ๆอ่ะพลิกจิตอ่ะ นะฮะ เออพลิกจิตสู่ปัญญาทำลายอาสวะเออ ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานปลดปล่อย อ่าเจ้ามโนวิญญาณตัวเนี้ย นะฮะ จิตมโนวิญญาณตัวนี้ก็ถูกทำลายไปนั่นแหละตรงนี้ต่างหาก นะฮะ ที่ตอนอาจารย์ทำลายตรงนี้ไปหมดแล้วตอนนั้นน่ะ ภาษาธรรมเขาเรียกว่าเหี้ยหาอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่าพระอรหันต์หรืออะไรอาสวัคยญาณอะไรก็ ก็แล้วแต่นะแต่อาสวัคยญาณเนี่ยเออฟังดูดีว่ะ ปัญญาที่ทำลายความหลงเนี่ย นะฮะ แต่พระอรหันต์อะไรเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกที่เป็นตอนนั้นนะพอพลิกออกมาแล้ว นะจาก จากวัฏฏะสงสารตอนนั้น ปลดปล่อยวุบเดียวแค่นั้นนะจิตมโนวิญญาณ มันสว่าง นี่ไง แล้วอาจารย์วิทย์ก็ยังไม่รู้ว่าตัวนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่มันหลงกันอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยแต่รู้ว่าเออเราหลงอยู่ในในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ แต่ไม่มีเส้นทางที่จะไปสอนคนเพราะยังไม่ตรัสรู้ธรรมพอตรัสรู้ธรรมแล้วจึงเห็นกระบวนการว่าอ๋อ ไอ้ขันธ์ห้าไม่เที่ยงตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงมันก็สอนกันอยู่เนี่ย ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน อ่าไม่เที่ยงอะอะไรนะ ไม่เที่ยงก็คืออนิจจังนะทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนมันก็สอนกันอย่างนี้สุญญตาอะไรบ้าบอของมันเพราะไม่ใช่ตัวใช่ตนก็สุญญตา ไอ้ในสุญญตานั่นแหละในความว่างนั่นแหละ มันมีทุกสิ่งอยู่มีอะไรมีอัตตาไง ตรงนี้ต่างหากแล้วอะไรเป็นผู้อัตตา ก็ลึกๆที่เป็นเรานั่นแหละ ที่เป็นรู้ของเรานั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่ามานะ นะ อุทธัจจะอวิชชาก็คืออัตตา นะฮะ นั่นแหละนี่ต่างหากตอนอาจารย์วิทย์มาตัดเห็นแจ้งในเส้นทางเหล่านี้อ้อจึงรู้ว่าทำไมฟังครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่หลุด ไม่จบเพราะมีตัวนี้ซ่อนอยู่ในความว่างเขาไปได้แค่ความว่างได้แค่ความสงบ ปิติสุขตรงนั้นเขาก็เชื่อมาแล้วเขาก็ยึดเอาแล้วว่าเนี่ยแหละ จบแล้วมีสติมากๆละความคิดออกละภพละชาติออก เราก็จะไปนิพพานเขามีความเชื่อกันแบบนี้อยู่ นี่ไงมโนวิญญาณมันเชื่อแบบนี้อยู่หรือเจ้าสัตตนังเนี่ยหรืออัตตาตัวเนี้ย แล้วมันถอนตัวมันเองไม่ได้มันทำลายตัวมันเองไม่ได้เขาเลยกลับใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้เขาก็เลยไม่เข้าใจ เห็นอาจารย์วิทย์แสดงธรรมเขาหาว่าหลง เออเพราะกูแสดงธรรมไม่เหมือนพวกมึงไงกูก็เข้าใจหมดอ่ะขันธ์ห้าอายตนะหกไม่เที่ยง เรื่องแบบเนี้ยเด็กมันก็สอนได้ถ้ามันจำบ่อยๆนะฮะ อืมแล้วอะไรอ่ะ อืมที่ไปเข้าใจความไม่เที่ยงตรงนั้นที่ไปรู้ตรงนั้นอย่าบอกนะ ว่าผู้รู้ผู้มีปัญญาคิดเอา ก็มโนวิญญาณไปเข้าใจ นะฮะ นะฮะลึกๆอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันไปเข้าใจใช่ไหมและไอ้เจ้าสิ่งนี้แหละพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคือสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาการสืบต่อของมัน นี่แหละคือกิเลส นะฮะ เออแสดงว่าขันธ์ห้าเป็นเครื่องอาศัยนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่เที่ยงของมันอยู่แล้ว เออ ในความไม่เที่ยงอ่ะมันมีอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ <coughs> ที่เป็นเราใช่ไหม ก็ที่บอกว่าในอนัตตามันมีเราอยู่ มันถึงรู้ว่ามันได้แค่รู้ว่าว่าง แค่นั้นเอง ตัวนั้นน่ะตัวรู้ว่าว่างอ่ะมันไปรู้ว่างๆอ่ะ นั่นแหละตัวกิเลส นะฮะ เวลากระทบผัสสะมันก็ต้องออกมารับรู้ตามธรรมชาติเนี่ยแต่มันยังไม่มีปัญญาที่สอนกันน่ะอาจารย์นึกบอกว่าเนี่ยได้แต่ รู้กันแค่ตรงนี้ก็อยากสอนเก็บความจำเต็มไปหมด เจ้าไอ้ตัวสัตตนังตัวนี้มโนตัวนี้ นะ เพราะมันทำลายวิชาไม่ได้ ตัณหาอุปทานมันก็เลยไม่ดับไปมันยังไม่เห็นความจริงมันเลยปลดปล่อยตัวมันเองไม่ได้มันเลยอยากจะสอนคนในตัวนี้พอมันรู้แล้วเขาเรียกว่ามานะอุทธัจจะฟุ้งซ่าน อยู่ภายใต้อวิชชาเลยอวิชชาตัณหาอุปาทานเลยจึงเกิดฟุ้งซ่าน เออมีคนมาถามแล้วทำไมอาจารย์ยังอยากสอนกูไม่ได้สอนอะไรกูกำลังกระแทกจิตใจจิตมโนวิญญาณของมึงเนี่ยกระแทกตัวตนของมึงลึกๆอ่ะ พวกมึงอ่ะรู้ทำดีนะเก่งเหลือเกินไอชาติหมา รู้ไปหมดพวกมึงอ่ะ ออกมาแสดงทำเหี้ยหาอะไรไม่รู้ ปัญญาอ่อนเอาความจำมาสอนทั้งนั้นแหละ กูกระแทกตัวเนี้ย ทำไมกูถึงสวนเขาอ่ะ สวนพวกมึงทั้งหมดอ่ะ ก็กูกระแทกตัวนี้ไง มันไม่ยอมรับความจริงไงว่ามันยังมีตัวตนมันอยู่ไง เออ เพราะไปยึดเอาความรู้ไง มันมีคนไปยกยอปอปั้นมันก็โอ้ฟูไอ้ตัวนั้นน่ะคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมจริงๆ แค่รู้ คิดว่าตัวเองบรรลุ โถ่เอ้ยยังจำเรื่องราวต่างๆเต็มไปหมดเลยพวกมึงอ่ะ เก็บอาสวะเต็มไปหมดเลยความรู้ทั้งหมด นะผมยังบอกผมนึกฟังมาหมดเนี่ย เออเพราะมันมีตัวเนี้ยที่เหนี่ยวรั้นมันไว้อยู่ในภพในชาตินั่นแหละแล้วมันเอาตัวเนี้ยไปล่านู่นล่านี่เนี่ยไอตัวมโนเนี่ยมึงรู้ทุกอย่างรอบตัวมึงเนี่ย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  เห็นไหม มึงรู้ไปหมดเลยรอบตัวมึงอะแต่ตัวมึงเองอะ เนี่ยปัญญามันลงตัวนี้ไม่ได้ไงปัญญาไม่เกิดไงมันคิดว่าตัวตัวมันเองเป็นปัญญามันรู้ทุกอย่าง นะฮะแต่มันมีมันอยู่เหนี่ยวรั้นอยู่มันมีลึกๆของมันนะ ผมกล้าทายเลยอ่ะไอ้พวกเนี้ย พอต้อนเข้าไปเอ้าก็รู้ทุกอย่างแล้วเนี่ย เออแล้วเป็นจะจบยังไงไอ้ตัวเนี้ยไปไม่เป็น ไอ้อาจารย์ใหญ่ทั้งหลายผู้คงแก่เรียนทั้งหลายสอนไปสอนก็หมดแหละตัวเนี้ยตอบเขาไม่ได้เพราะว่า ก็มึงยังคาอยู่ไงมึงคาตัวมึงเนี่ยสุดท้ายก็บอกให้ปฏิบัติเยอะๆปัจจตังเพียรเยอะๆเห็นไหม เออ พอมึงไปรู้ว่าไม่มีอะไรเนี่ยรู้หมดแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรหยุดคิดก็จบหยุดคิดแต่มีมึงหยุดมีมึงรู้มีมึงเข้าใจ ใช่ไหม ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเอ้ย นี่ไง ที่มึงหลงกันอยู่อ่ะ อาจารย์ที่บอกอาจารย์วิทย์มาทำลายตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเลย ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยมึงรู้หมดแหละมึงเข้าใจหมดแล้วไม่เที่ยงว่างจิตว่างเออสอนอยากสอนเขาทั้งหมดเลย ลึกๆของมึงอะตัวมึงอะยังมี มึงไปถามตัวพวกมึงเองดูแล้วกัน กูท้าทั้งหมดอะพวกมึงอะยังมีตัวนี้หลงเหลืออยู่ นะฮะ ลึกๆของมึงอะแล้วตัวเนี้ยนั่นแหละมันสืบต่อตลอดหลังจากขันธ์ห้ามึงตายเลยที่มึงรู้หมดไอ้มโนวิญญาณเนี่ยมันไปต่อเว้ย นะฮะ มันไปต่อ โอเค งั้นก็แค่นี้แหละคลิปเนี้ย มาบอกใบ้มาพูด ให้เชิงลึก ให้มันสะดุ้งแล้วแต่พวกมันจะมีทิฏฐิมานะ ถ้ามัน เออวางอัตตาตัวตนระดับหนึ่งได้เนี่ยมึงถึงจะ ยอมกับกูแค่นั้นเองพวกมึงอะไม่งั้นมึงก็ถือดีถือตัวเป็นบังเป็นกรรมบังปัญญาของมึงตลอดไปแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ